ได้กินปลาร้าแล้วมันคิดถึงบ้าน ได้มีแรงสู้ชีวิตทุกวันย้อนปลาร้าบ้านฉัน ที่เคยจำเป๊ะเป๊ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์ บุญคำนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้เรื่องปลาร้าค่ะ ค่ะ ได้ยินข่าวลือจาก ทางชาวบ้านหรือตำบลต่างๆนะคะ ว่าอำเภอของเสลภูมินะคะ มีการทำปลาร้าได้อร่อยและสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ ก็พวกเราก็เลยได้มาตะลุม ถามข่าวข่าวว่ามันเป็นยังไง อร่อยจริงหรือเปล่าตามข่าวลือหรือเปล่าแล้ววันนี้นะคะ เราก็มา พบกับคุณแม่เจ้าของร้านการทำปลาร้าแล้วนะคะ ค่ะคุณแม่คะ
จ้า
ค่ะคุณแม่แนะนำชื่อให้ที่เพื่อนผู้ชมได้รู้จักหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะฉันชื่อนางละอองวรวงศ์อยู่บ้านกกอง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะคุณแม่ละอองนะคะ เป็นเจ้าของร้านการทำปลาร้านะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็อยากให้คุณแม่เนี่ยนะคะ บอกความประวัติความเป็นมาการทำปลาร้าของคุณแม่ให้เรา รับรู้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ก่อนคุณพ่อคุณแม่เขาเคยพาทำกินเราอยู่บ้านนอกอีสานเราเคยทำกินปลาร้าเราก็จะอยากมาขายทำขายดู ว่ามันขายได้ไหมถ้าทำดูแล้วขายได้เราก็ขาย มาตลอดนี่แหละขายดีคนชอบอีสานเรามันชอบปลาร้าตำส้มมีปลาร้าตำส้มปลาร้าใหญ่ก็มีตัวใหญ่ๆ
ค่ะ ก่อนที่คุณแม่จะ ได้ทำปลาร้านี้ เราทำยังไงเหรอคะถึงได้มาทำปลาร้าคะ
อ๋อได้ปลามาใช่ไหมล่ะได้ปลามาแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็ไปหมักเกลือแล้วก็หมักเกลือได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยเอาลำใส่ลำลงไปแล้วก็ใส่ก็คนๆใส่ลำเกลือใส่เกลือด้วย
ค่ะ
ก็เอาใส่ อ่าง
ค่ะหนูก็พออยากเห็นแล้วสิคะว่าคุณแม่ทำยังไง ขั้นตอนการทำปลาร้าของคุณแม่ คุณแม่พาพวกเราไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปชมการทำปลาร้าของคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็มาดูขั้นตอนการทำปลาร้าของคุณแม่ดูนะคะ ค่ะ คุณแม่จะทำยังไงบ้างคะการทำปลาร้าคะ
การทำปลาร้าก็ตักเกลือใส่แล้วก็ใส่ลำ ใส่ลำ แล้วเราก็คนๆแล้วก็ใส่
ใส่ข้าวคั่ว
ถุง
มีคนการคนด้วย
ถ้าไม่คนมันก็ไม่เข้ากันก็ไม่อร่อย
ต้องคนเยอะไอต้องใส่ลำเยอะหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะไอ้นี่พอแล้ว
อ๋อพอแล้ว
จ้ะ
2-3 กรัมก็พอแล้ว
จ้ะพอแล้วไอ้นี่เราไปเยอะอีกเราถ้าเราใส่เยอะๆเค็มไอ้นี่เราก็ต้องใส่อีก
อ๋อค่ะ
นี่
แล้วจะทำเสร็จแล้วเราจะไว้ที่ไหนคะ
นี่ไว้ใน
อ๋อไว้
ไว้ในนี้แล้วก็ฝาปิดนี่ฝาปิดจ้ะ
ในตุ่มเลยฝาปิดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
มาเทในป๋องมานี่
งั้นเราเทใส่
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะปิดถังใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ปิดถังค่ะ
เราหมักเสร็จแล้วเราปิดถังเราต้องใช้เวลาประมาณกี่วันคะเราถึงจะเอามาใช้ได้
ไม่ใช่วันนะ3 เดือนนะ
3 เดือนเลยเหรอคะโอ้
ค่ะ
3 เดือนขึ้นไป
ต้อง3 เดือนเลยนะคะ
จ้ะ 3 เดือนขึ้นไปนะคะถึงจะใช้ได้มันถึงจะเป็น ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นไม่เป็นมันก็อร่อยไม่อร่อยมันคาว
ค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูขั้นตอนการต้มปลาร้าปรุง
งั้นก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
เครื่องของคุณแม่ละอองกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ต้องใช้ยังไงบ้างคะต้องใช้เครื่องปรุงอะไรบ้าง
ใส่ ใส่ไป เครื่องปรุงก็มีแต่ไอ้นี่แหละสมุนไพรเขาเรียกใบเตยใบหม่อน
ใบเตยใบหม่อน
ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ
อ่า
มีปรุงอะไรอีกไหมคะ
มี อยู่ค่ะมีกะปิมีกระเทียมกระเทียมดองแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อ ค่ะพอต้มเสร็จแล้วคุณแม่จะเอาไปทำยังไงบ้างคะ
เอาต้มเสร็จแล้วก็ไปกรองค่ะให้ถ้าเดือดแล้วให้มันสุก ต้มต้มต้มลดให้มันลดลงหน่อย
อ๋อ
ไม่ใช่ต้มเดี๋ยวเดียวเอาออกนะ
ต้องใช้ระยะประมาณสักกี่ชั่วโมง
อย่างนี้ โอ้ยดูดเนี่ยนานนาน
ประมาณสัก 3 ชั่วโมงได้
ค่ะ
อ๋อ
ให้มันยุบลงอีก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ต้มอย่างนี้ถ้าต้มอย่างนี้มันไม่สุกมันก็เสีย
อ๋อค่ะงั้นหนูขอดูการกรองการ
การกรอง
บรรจุของคุณแม่หน่อยได้
เราต้มเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูวิธีการกรองของคุณแม่นะคะ
การ
เป็นยังไงบ้างคะใน
กรองเสร็จแล้วนี่ก็อย่างนี้
อันนี้คือกรองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นี่เสร็จแล้วค่ะต้มแล้วกรองเสร็จแล้ว
ไหน งั้นหนูขอดูหน่อยนะคะ
อ่า
โอ้สีสวยมากเลยค่ะ เราไปดูการบรรจุของคุณแม่กันดีกว่าค่ะว่าจะบรรจุยังไงที่เราดูการต้มการกรองเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูการบรรจุขวดนะคะของคุณยายนะคะก็จะบรรจุแบบนี้นะคะ
จ้ะ
บรรจุเสร็จแล้วคุณยายต้องเอาไปส่งที่ไหนบ้างคะ
ค่ะตรงตลาดที่เขามาเอาที่บ้านก็มีค่ะ
ตรงตลาด อ๋อที่บ้านเข้ามารับเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ได้ยินข่าวมาว่ามีต่างจังหวัดเข้ามารับเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะด้วยค่ะ
อื
หลายหลายจังหวัดด้วย
ถือว่า โอ้หลายจังหวัดด้วยเลยเหรอคะ
ค่ะ
มีจังหวัดอะไรบ้างคะคุณยายพูด
นี่อย่างเอ่ย
เชียงใหม่เชียงราย
อ๋อเชียงใหม่
อ่า
ชุมพร
อ่า
ชุมพร
ค่ะ
กรุงเทพ
โอ
อ่า
ศรีสะเกษอุบล
้ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ
จ้าเยอะมากเลย
โอ้แสดงว่าแต่ละวันนี้คุณยายต้องมีรายได้เยอะแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะก็พอได้กินได้ใช้แล้วหนูเอ้ย
อื มค่ะ
อืม
ในละแวกแถวเสเรานี่มีร้านที่มารับคุณแม่ด้วยไหมคะ
มี
มีใช่ไหมคะ
บ้านบ้านไอ้แม่แอดของข้าเจ้าอัน
มีหมด
ซื้อว่าบ้านใดฮะ
ในเสนี่
เอ๊ะ
จะขายดีที่สุด
บ่ซื้อร้านแม่แอดนี่ชื่อว่า ร้านนายพลร้านนายพลตัวร้านนายพลหน้านี่คือว่าเป็นว่าร้านนายพลที่มึงต้องไปกินนั่นเพิ่น
ร้านนายพล ค่ะมารับประจำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะประจำเลยร้านนายพลพวกอันอยู่ที่ตลาดที่น้ำมัน ขายทั้งวันขายทั้งวันนี่ก็แม่นชื่อว่าแม่แดงร้านแม่แดง
ค่ะ งั้นพวกเราจะลองไปตะลุยดูนะคะ ว่าร้านของคุณแม่แอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงนะคะ ว่าขายดีหรือเปล่าปลาร้าของคุณแม่อร่อยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็ได้มาถึงร้านของคุณนายผู้กองแล้วนะคะ ร้านที่คุณยายบอกว่า ได้สั่งปลาร้าจากท่านนะคะ เราก็มาสำรวจดูว่า การส้มตำของปลาร้าของคุณยายเป็นยังไงค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศการปิ้งเนื้อไก่ย่างของร้าน คุณนาย คุณนายผู้กองนะคะ ค่ะเดินดูรอบๆ บรรยากาศของร้านนะคะ อันนี้คุณแม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะปลาร้ามาจากคุณแม่ละอองใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
อ๋อ
ปลาร้าต้มแล้วสุกแล้ว
ปลาร้าต้มแล้วสุกแล้วที่ได้มาจากร้านคุณแม่ละอองนะคะ
จ้า
เป็นไงบ้างคะการขายส้มตำปลาร้าอร่อยแล้วก็มีลูกค้าเต็มหรือเปล่า
จ้าลูกค้าเยอะ
เนี่ย ขายดีเป็นไงไหมคะ
วันนี้เรามีลูกค้า โอ้ วันนี้ลูกค้าขายดีเด้อลูกค้ามีคนหลาย
อ่า
ตอนเช้า
ขายดี ค่ะส้มตำปลาร้าของคุณแม่ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้
หลังจากที่คุณแม่ตำส้มตำให้เราแล้วนะคะ เราก็มาลองมาชิมดูนะคะว่า ส้มตำของคุณแม่อร่อยแค่ไหนค่ะ ลองชิมกันเลยค่ะ ก็อร่อยนะคะ ลองไปกันดูนะคะว่าร้านของคุณแม่นะคะ ตั้งอยู่ อำเภอเสนะคะ อยู่ตรงข้าม ธนาคารธกสค่ะ ชื่อร้านคุณนายผู้กองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงห้วยรสมันก็แซ่บอีหลีตัวล่ะเฮ้ย ส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วท้านี